คลิปนี้นะครับจะพามาดูของสะสมนะครับของโอลานนะครับว่าเจ้าของเต็นท์เนี่ยมีรถสะสมรุ่นไหนบ้างนะครับที่รถหายากๆทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นคันแรกเลยตัวคันนี้ CLK Cabriolet นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4-5 คันเดี๋ยวผมพามาดูกันนะครับ คันนี้จะเป็นตัว CLK นะครับ W209 นะครับ Cabriolet นะครับเป็นตัวตาถั่วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่หายากอีกหนึ่งคันนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นชุดแต่ง AMG แล้วก็หลังคาเป็นหลังคาผ้าใบนะครับสภาพทุกคันที่เก็บนะครับคือสวยมากนะครับ ลองดูด้านหลัง AMG นะครับ ล้อแม็กก็เป็นของ AMG ท่อก็เป็นของ AMG นะครับ จะเป็นท่อคู่ด้านหลังทะเบียน 18C ตัวนี้เป็นรุ่นที่หายากนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนกว่าโลนะครับประมาณ120,000 130,000นะครับ อันนี้คือของเล่นนะครับของสะสมนะครับ ทุกคันคือรถใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ทะเบียน 468 คันนี้ครับเป็นตัว CLK แต่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ CLK 270 ลองหาตามในเน็ตได้เลยนะครับว่าตัวนี้ครับน่าจะมีคันเดียวในประเทศนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นคูเป้ คันต่อมานะครับตาถั่วอีกเช่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นทะเบียน639เลข639เป็นเลขของกวนอูนะครับตัวนี้เป็น Estate นะครับ คันนี้คือ เลขไมล์200,000นะครับแต่บอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับ คันนี้ บอกเลยว่าทั้ง3คันเนี่ยเป็นรถที่ยังไงราคาก็ขึ้นนะครับตัวนี้จะหายากหน่อยเพราะเป็น Estate นะครับแล้วก็ตัวนู้นจะเป็น น่าจะเป็นคันเดียวในประเทศเลยนะครับที่เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ตัว CLK W209 ครับ Cabriolet ตัวนี้ก็หายากแต่รุ่นที่หายากอีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นรุ่นตาหมวย คันนี้เลย แต่ตัวนี้เป็นตัว Estate นะครับเป็น5ประตูนะครับเป็นวากอน รถเบนซ์นะครับถ้าเป็นตัววากอนราคาแข็งทุกตัวนะครับยกเว้นที่เป็นเครื่องยนต์ ไฮบริดที่เป็นดีเซลครับตัวนั้นราคาจะถูกหน่อยเพราะว่าค่าซ่อมมันจะแพง ราคาขายก็เลยถูกนะครับ คนที่เล่นรถเบนซ์ที่เป็นตัวไฮบริดนะครับก็ถ้าเป็นมือสองนะ ก็เตรียมตัวเตรียมค่าซ่อมได้เลยนะครับประมาณ 3-4 แสนนะครับถ้าแบตเตอรี่มีปัญหานะครับ คันทุกคันเนี่ย4คันนี้เป็นรถที่การันตีเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับเจ้าของเต็นท์ เลือกมากับมือนะครับแล้วก็เป็นรถที่ใช้งานเองนะครับ อันนี้วากอน อันนี้เป็น S Cabriolet แล้วก็คูเป้ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถมือสองอยู่อะครับ ก็ถ้าเป็นรถยุโรปอะครับแนะนำนิดนึงก็คือเลือกรถตามสภาพนะครับอย่าเลือกรถที่ราคานะครับถ้าราคาถูกอะ ค่าซ่อมบางทีบานปลายกว่ารถที่ราคาแพงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถมือสองอยู่ครับ ลองติดต่อเข้ามานะครับ บอกเลยว่ารถทุกคันนะครับ รักเหมือนกับลูกเลย เวลาเราไปรับซื้อครับ เวลาผมไปรับซื้อ ผมจะดูสภาพเป็นหลักนะครับ เลขไมล์อ่ะเป็นเพียงส่วนประกอบนะครับ ถ้ารถเลขไมล์เยอะแล้วดูแลดีอะครับ ก็คันนั้นอ่ะควรน่าซื้อนะครับ ดูตามสภาพแล้วก็ลองขับขี่ดู แนะนำลองมาดูที่เต็นท์ก่อนนะครับ ที่ Olan Used Cars นะครับ รถทุกคันไม่มีการกรอไมล์นะครับ การันตีเลยออกไปไม่ต้องว่ากลัวที่จะเจอทีหลังว่า รถของโอลาน กอไมล์มาอะไรเงี้ยเสียความรู้สึกนะครับ ผมขายตามสภาพขายตามเลขไมล์แท้นะครับ แล้วก็ รถคันไหนที่มีปัญหา ก่อนที่จะส่งมอบอ่ะผมทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับ น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับแอร์ก็ล้างให้แล้วก็ตรวจเช็คสภาพช่วงล่างครับ รถบางคันคือช่วงล่างไม่ดีเลยเดี๋ยวผมลองหาดูนะครับ ว่ามีคันไหน แต่ผมทำการแก้ไขให้ลูกค้าหมดนะครับ อย่างเช่นคันพอลซ่าครับ ตอนแรกมาช่วงล่างไม่ดีอย่างเงี้ยผมก็จัดการเปลี่ยนให้หมดนะครับ ลูกมงลูกหมากอะไรเงี้ยอะไรที่ไม่ดีก็คือเปลี่ยนให้นะครับ บางคันแอร์ไม่เย็นอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนตู้แอร์ให้นะครับ ก็อย่างเช่น Accord คันนี้ แอร์เย็นไม่ฉ่ำตู้แอร์มีรอยรั่วซึมครับผมก็ทำการแก้ไขให้นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้รถมือสองสภาพดีๆ ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทร 084 นะครับ 144 1468 นะครับ Olan Used Cars นะครับ ดูรถได้ที่ถนนพระราม 4 กับถนนกาญจนานะครับ รถสะสม 4 คันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ ขอเก็บไว้ใช้งานก่อนนะครับ บอกเลยว่าทุกคันรักอย่างกับลูกนะครับ ใช้งานได้ทุกคันนะครับ